เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับสำหรับทุกวันอาทิตย์แบบนี้ครับเราก็จะมีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งใน อี พี นี้ผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มทั้งหมด สิบสอง อันดับเกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากได้เกมมือถือใหม่ๆครับหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าสัปดาห์นี้จะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างและก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม NARUTO Ultimate Ninja STORM นี่คือเกมมือถือ Action Fighting ที่จะพาเราเข้าไปร่ายคาถาแบบ NARUTO กัน สัมผัสความต่อสู้อันดุเดือดตามแบบฉบับของนินจาคาถาแล้วครับ และจะบอกว่านี่ไม่ใช่ NARUTO เวอร์ชั่นไก่กาอาราเล่นะครับ เพราะว่าเขาเป็นงานลิขสิทธิ์แท้จาก Bandai Namco ที่มีการดัดแปลงตัวเกมจากเวอร์ชันคอนโซลมาให้เราเล่นกันบนมือถือ เพราะงั้นเนี่ยกราฟิกสวยตรงปกอย่างที่เห็นนี้กันอย่างแน่นอน ตัวเกมจะเป็นรูปแบบ Open World มอบอิสระในการสำรวจฉากต่างๆ มาพร้อมกับการเล่นที่ง่ายมากยิ่งขึ้น และยังคงความต้นฉบับเอาไว้ได้แบบครบถ้วน ที่ชอบเลยครับคือการออกบู๊ของเหล่าตัวละครที่สามารถปรับแต่งท่าไม้ตายต่างๆได้หมด เล่นออฟไลน์กันได้ด้วยนะครับ ทางนี้ตัวเกมไม่ได้มาให้เราเล่นกันแบบฟรีๆ ใครที่สนใจเกมนี้ต้องจ่ายเงินซื้อก่อนเล่นครับ เกมต่อไป Soccer Manager สองพันยี่สิบห้า อีกหนึ่งสุดยอดเกมฟุตบอลบนมือถือครับที่เปิดกันมาอย่างยาวนาน โดยในภาคใหม่ล่าสุดนี้ก็มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับ Soccer Manager สองพันยี่สิบห้า สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเกมนี้ นี่คือเกมที่จะให้เราเล่นเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล บริหารทีมฟุตบอลที่มีให้เลือกเล่นกว่า เก้าสิบ ลีกจาก ห้าสิบสี่ ประเทศทั่วโลก เราจะได้เข้าไปบริหารจัดการทุกอย่างเต็มรูปแบบครับ ตัวเกมเน้นความสมจริง ทั้งเรื่องของการซื้อขายนักเตะ การจัดการผู้เล่น การบริหารทีม ทั้งการเงินและการแข่งขัน ในภาคนี้เขามีการปรับปรุงหลายอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิม ทั้งการซื้อขายนักเตะ และก็ความสมจริงของกราฟิก โดยรวมแล้วกราฟิกค่อนข้างสวยขึ้นครับ แถมพ่วงด้วยภาษาไทยกันมาแบบครบถ้วน เกมนี้เล่นออนไลน์ได้ คอบอลเนี่ยถือว่าพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงครับ มากันที่เกม MATR1X FIRE เกมมือถือ เอฟ พี เอส สไตล์ Valorant ที่จะให้เราแบ่งฝั่งเข้าไปยิงถล่มกันยับยับในแผนที่ ตัวเกมจะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง แบ่งทีม ห้า วี ห้า คล้ายๆกับ Valorant กันเลยครับ สามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนกันได้ มีตัวละครให้ปลดล็อกเยอะ เลือกตัวฟอร์มทีม combo ความสามารถเพื่อสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้ ภายในเกมนี้จะมาพร้อมกับงานภาพกราฟิกคุณภาพสูง ภาพสวยคมจัดเต็ม แต่ทางนี้อาจจะปรับแต่งกราฟิกภายในเกมได้ไม่ค่อยเยอะ ฉะนั้นใครที่มือถือไม่แรงเนี่ยอาจจะมีหน่วง มี lag มีเครื่องร้อนกันไปบ้าง ใครที่สนใจครับ เกมสไตล์ shooter เอ พี เอส เกมนี้ถือว่าน่าลองมากๆครับ มาต่อกันด้วยเกม Meow Hunter เกมมือถือแอคชั่น roguelite ที่จะพาเราเข้าไปเล่นเป็นแมวนักล่าฆ่าหัว ออกตะลุยไปตามดาวเคราะห์ต่างๆ เพื่อตามล่าหาสมบัติและก็ใส่เดี่ยวกับศัตรู จุดเด่นของเกมนี้ครับ คืองานภาพที่ทำมาแบบ pixel art มุมมอง side-scrolling แน่นอนว่างานภาพสไตล์นี้นอกจากจะดูดีมีสไตล์แล้ว ข้อดีคือไม่เปลืองเมม ไม่กินพื้นที่ ไม่กินสเปคครับเห็นงานพิกเซลแบบนี้ครับ แต่ว่าทำออกมาเป็นพิกเซลแน่นๆนะ งานค่อนข้างสวยเลย ดีไซน์ออกแบบภาพแล้วก็ตัวละครได้น่ารัก ตัวเกมเป็นแบบสไตล์ roguelite ครับ ทั้งเรื่องงานอาวุธ skill เนี่ย บิวกันได้แบบไม่ซ้ำซาก เล่นเพลินเล่นชิลแล้วก็สนุกมากๆครับสำหรับเกมนี้ มาต่อกันที่เกม Lightus เกมมือถือเอาชีวิตรอดสไตล์ Palworld ครับ ที่จะพาเราเข้าไปผจญภัยจับ monster ในโลก Open World ตามสไตล์ของเกมเอาชีวิตรอดแล้วครับ เราจะได้หาทรัพยากรมา craft ของ craft item กันเต็มที่ พร้อมกันนี้ยังสามารถเพลิดเพลินแบบคอนเทนต์อื่นๆได้ ทั้งการเพาะปลูกการเลี้ยงสัตว์ ถือว่ามีภารกิจมีคอนเทนต์ให้ทำค่อนข้างเยอะ เล่นเพลินกันแบบไม่รู้เบื่อ อีกจุดหนึ่งที่ชอบครับ คือตัวละครของเราเนี่ยสามารถเหาะเหินเดินอากาศเดินทางไปไหนก็ได้สะดวกมากๆ ส่วนงานภาพกราฟิกนั้นถือว่าทรงดีเลย เป็นงานสไตล์การ์ตูนแฟนตาซีที่ดูดีน่าเล่นกันอยู่ไม่น้อย ให้อารมณ์เดียวกับเกมยูทูเปียนั่นแหละครับ ถือได้ว่าเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลายๆเกมเอาไว้เล่นแก้เบื่อแก้เซ็งฆ่าเวลาได้ดีมากๆกันเลยทีเดียวครับ มากันที่เกม Reverse Blue X Re-BirthEnd เกมมือถือจัดทีมตัวละครสาวๆงานดีออกต่อสู้ทำภารกิจตะลุยด่านสำหรับเกมนี้จุดเด่นคงหนีไม่พ้นงาน artwork นะครับ แต่ละตัวละครนั้นออกแบบมาได้น่ารักเซ็กซี่งานดีมากๆ และพอตัดเข้าสู่การต่อสู้ก็จะเป็นแบบตัวละคร ทู ดี น่ารักน่ารักแบบนี้เลย การเล่นของเขาไม่มีอะไรซับซ้อนกิมมิคกับการอัปเกรดตัวละครและการจัดทีมให้เหมาะสม มาพร้อมกับโหมดการเล่นตามสเต็ปของเกมจัดทีมครบพ่วงมาด้วยระบบเพิ่มเติมอย่างการทำร้านราเมงเพื่อฟาร์มเงินกันได้อีกด้วยณตอนนี้ครับตัวเกมมีแค่เวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นเท่านั้น ใครไม่ถนัดคงต้องผ่านเกมนี้ไปก่อนละครับ เกมถัดมา ทรี เอส ทรี Idle เปิดตำนานบทใหม่กับการผจญภัยสุด cute ที่ชิลยิ่งกว่าเคย กับสามก๊ก X ปาโตเยาที่เวอร์ชันนี้จะมารูปแบบใหม่สไตล์ idle แนวเกมยอดฮิตที่ควรมีไว้ติดมือถือ จุดเด่นของเกมคือตัวละครนะครับที่ออกแบบมาได้น่ารัก บวกกับการเล่นที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อน เกมแนวนี้ไม่เหมาะกับสายจริงจังนะครับ เขาเอาไว้เล่นฆ่าเวลา มาพร้อมกับโหมดการเล่นที่พร้อมจะดูดซับกันแบบครบเลย แถมตัวเกมใส่ภาษาไทยกันมาแล้วครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะตามไปลองด้วยตัวเองกันได้เลยครับ ถัดมาเป็นเกม Taiwan Driver Car Racing Sim Mobile แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นไต้หวัน Driver Car Racing Sim นะ พองานเกมนี้ครับจะมาแนวแบบใช้ชีวิตขับรถส่งของแบบไรเดอร์ธีมเกมจะอยู่ในประเทศไต้หวันนั่นเองแหละครับ ฉากบรรยากาศนั้นถือว่าทำออกมาได้สวยเลยล่ะ กราฟิกแบบ ทรี ดี คมชัดลื่นไหล แต่ต้องบอกกันว่าเกมนี้กินสเปคพอสมควร ไม่ได้สเปคต่ำอย่างที่คิด พอภาพเนี่ยมาแบบ ทรี ดี สมจริงระดับหนึ่งเลยเราจะได้ขับรถส่งของรอบเกาะไต้หวันครับ ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์ยันรถซุปเปอร์คาร์ เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวกันไปเรื่อยๆครับ ที่แอดชอบอีกอย่างหนึ่งคือระบบของการใช้ชีวิตและการแต่งห้องครับ มีเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ของใช้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เราไม่ได้แค่ขับรถอย่างเดียวนะครับ ใครดูภาพแล้วชอบใจครับ สามารถไปจัดได้เลยครับสำหรับเกมนี้ เกมต่อไป Immortal Rising ทู หากใครที่กำลังมองหาเกมแบบปล่อยจอเอาไว้เล่นชิวๆอีกหนึ่งเกมครับ เกมนี้ต้องแนะนำไปเลยครับกับ Immortal Rising ทู สำหรับเกมนี้จะมาแนว Idle อาร์ พี จี ที่เราสามารถฟาร์มกันได้แบบยับยับแม้กระทั่งเกมปิดไปแล้วก็ตาม แน่นอนว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรือสายทำงานครับ โดยตัวเกมจะให้เราต้องคอยบริหารจัดการทรัพยากรต่างๆ รวมถึงการอัปเกรดตัวละครกันแบบไม่รู้จบ เพื่อที่ว่าจะได้ออกไปต่อสู้ท้าทายบอสในระดับที่ยากขึ้นเอาจริงเกมนี้พอได้เล่นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ง่ายครับ แอบจะแฝงความยากเรื่องของการอัปเกรดอยู่พอสมควร กราฟิกวูบวาบจัดเต็มแบบนี้เลย ภาพคมเสียงแน่นน่าลองกันอีกหนึ่งเกมครับ เกมต่อไป Blade of Eternity เกมมือถือ เอ็ม โอ อาร์ พี จี Style Fantasy ที่จะพาเราเข้าไปเก็บเวลฟาร์มอนในธีมของนักเดินทางข้ามเวลา ตัวเกมจะมาสเต็ปของเกม เอ็ม โอ พี นิยมกันเลยครับ ระบบพื้นฐานต่างๆจัดกันมาครบถ้วน มีคลาสอาชีพให้เลือกเล่น พ่วงมาด้วย auto แบบเสร็จสรรพ เน้นทำ quest มองจอตัวละครฟาร์มวนไปครับ ส่วนงานภาพกราฟิกแนวนี้ในตลาดก็มีเห็นเยอะพอสมควร แตกต่างกันไปในธีมของเกมเท่านั้น อยู่ที่ความชอบล้วนๆ ยังไงลองพิจารณากันดูแล้วกันครับ เกมถัดมา โดราเอมอน โดรายกิ Shop Story เกมบริหารจัดการร้านจากค่ายดูดเวลาชีวิตอย่างไคโรซอฟ โดยในเวอร์ชันนี้เขาจะ X กับโดราเอมอนครับ เปิดร้านโดราเอกิ พร้อมกับขนตัวละคร the gang ในเรื่องมาช่วยคุณจัดการบริหารทุกอย่าง ตัวเกมมีทั้ง part ของการสร้างสรรค์เมนูขนมหวานใหม่ๆ มีให้ตกแต่งขยายร้าน รวมไปถึงการผจญภัยเพื่อค้นหาส่วนผสม มีกิมมิคในการใช้ของวิเศษของโดราเอมอนกันด้วยครับ ส่วนงานภาพกราฟิกก็ยังคงมาสไตล์แบบ pixel art ตามสไตล์ของค่ายนี้เลย พร้อมกันนั้นยังมีภาษาไทยกันมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ตัวเกมจะไม่ได้เปิดให้เราเล่นฟรีๆครับ แต่สำหรับเกมค่ายนี้การันตีว่าเล่นเพลินเล่นชิลกันอย่างแน่นอนครับ เกมถัดมา ซี พี เอ็ม Garage พามาดูกันอีกหนึ่งเกมมือถือสไตล์ simulation ครับ จำลองการเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถจากค่ายออซาร์ค่ายนี้งานถนัดของเขาก็จะเป็นเกมรถละครับสำหรับในเวอร์ชันนี้เราจะต้องดูแลอู่รถกันแบบครบวงจร มุมมองการเล่นเป็นแบบ เอ พี เอส กราฟิกเน้นโทนเรียบง่ายแต่ว่าคมชัดสวยงามครับ รองรับการปรับกราฟิกสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate จุดนี้มือถือแรงเนี่ยเล่นได้ลื่นมากๆ gameplay ยังคงเน้นจำลองให้เราซ่อมรถแต่งรถอัปเกรดตามออเดอร์ของลูกค้า พื้นที่ติดตั้งไม่เยอะจนเกินไปครับ เล่นเพลินกันจนลืมเวลา ถ้าหากว่าคุณชื่นชอบเกมแบบแนว simulation แล้วแล้วก็เกมนี้เชื่อว่าต้องชอบกันอย่างแน่นอนละครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด สิบสอง อันดับเกมมือถือเปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ใครที่อยากให้แนะนำหรือชอบเล่นเกมมือถือแนวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ